สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน ตอนนี้เราก็นำไม่ใช่นำขบวน ตามขบวนเขาอยู่ คุณนินไปแล้ว
ต้องไปอยู่หัวแถวอ่ะ ต้องไปตอนเลี้ยวเข้าวัดให้ได้
ต้องรีบไป เพราะว่าต้องไปถ่ายรถแต่ละคันแต่ละคัน มีป่าทูบอ่ะ อันนี้ข้าวกำลังจะเกี่ยวเลย เหลืองแล้ว ทางนี้เขาเกี่ยวข้าววันละกี่ปีละกี่เที่ยวนี่ บ้านหนูกำลังจะหว่านข้าว ทางนี้เขาได้เกี่ยวข้าวแล้ว
นะ ก็ว่าอยู่ไปจอดทำไม คุณนินแซงเลยเออแซงไปเลย
ซิกแซกเลย
เขาเว้นให้อยู่แล้ว
อันนี้ซ้าย โอ้ซ้ายมันหินยังนี่
เห็นฝุ่น ไปทำอิฐบล็อก
อุ้ย
แล้วก็กินแบบนี้ความสุขขนาดเลยดิ
<laughs> เล่นกูเนาะแล้วอ่ะ
มีความสุขขนาดเลยเล่า
<laughs> จังน้อยสิได้ทายแล้วอย่าลงหน้าปกอะ ทำบุญไม่เกี่ยวกูกินอย่างเดียว
เราเป็นมากับรถเกี่ยวเลยเราบ่ได้เกี่ยวกับเฮาเลย
<laughs> ถ้ากินนะยืดอกกินอยู่เนี่ยเลยนะ
ไงเว้ย
<laughs> ดินด่วน เสียดำพอดีลาดินด่วนคันสิไปอัน เอาดันเอาหยังก็เอาเสียไปทูอันแล้วล้อกระจกอะดำพอดีขี้ตะแล แต่เบิ่งสิท่วงแล้วอยู่ เราก็จะมาถึงหัวขบวนแล้ว
หอดวัดแล้ว
เขาเกิด ออกรวง เขาออกรวงแล้ว หน้านี่เขาคืองามแต่เขาเขาเจ้าต้นน้อยบ่ โอ้ ทางนี้เขาเจ้าดัดแปลงรถหลายบ่ หัวอิหยังก็ อันนี้โอ้ยนี่ไงมานำขบวน ที่ว่าขี่ผ่านเข้าไปว่าหัน
ยูทูบเบอร์เด้นี่
วัดนี้ยังไม่เคยมา
ตัวดำๆนี่ก็ยูทูบเบอร์เด้นี่ มอไซค์นี่
เออ
เห็นว่าหันเห็นจอดท้ายอยู่ เขาลงพีให้บัตรคิวอะ
หืม
ให้บัตรคิว บัตรลงทานวะ เอาดินดวนก็บ่ไปจอดขวางเขานะ
ทำ <laughs> ถ่ายคลิปอยู่แหม
เงินไหล นี่ เออเอารถออกจากเขาตัวเนาะ
นี่ดิ
เอา
จอดให้ลงอยู่ พี่พูดเวตาเลียโตนแล้วแถมแล้วเฮียแตกแหม
มันเขาจอดได้บ่นี่
จอดได้
แม่นอยู่บ่
เอาเขาสิไปจอดใส่
บ่ได้บ่ได้ต้องจอดพี่
รีวิวรถไถฟอร์ดนั่นเดิมๆอะ
เดิมบ่ นี่เขาต้องจอดพี่นี่ยังถูกต้อง
เจดี
บ่เดิมเด้อน่ะ
เป็นยัง
เทอร์โบพุ่นแล้วน่ะ
สีเดิมๆไหม
ลงไปทายไปใจลงไปไหม มันผมแล้ว